เรามาดูที่บาร์ด้านบนฝั่งซ้ายมือ รูปที่เป็นปัจแจนะครับเขาเรียกปัจแจนะสาวๆผู้ชายอาจจะรู้นะครับซ่อมอะไรบ่อยผู้หญิงอาจจะไม่รู้นะตัวปัจแจนี้กดเข้าไปเลยครับเขาเรียกว่า action รู้ได้ไงว่า action ดูตรงนี้ชื่อ action เห็นไหม เขาก็จะมี sub menu sub ก็คือรองเมนูรองนะครับ เมนูหลักเรียก action ไอ้ปัจแจนี้นะครับแล้วก็มี sub นี่อีกและแต่ละเมนูก็มีย่อยเข้าไปอีก เรามาดูทีละอันนะครับเรากดที่ action เรามาดูที่อันแรกครับเขาเรียกว่า add หัวนี้มีอะไรบ้าง sub มี add มี canvas มี share นะครับมีวิดีโอนะครับมี pref ก็คือ preference แปลว่าการตั้งค่านะครับแล้วมี help มาดูที่ add ก่อนนะจ๊ะ add ก็คืออะไร add คือการ insert เอาเข้ามา add เอาเข้ามา ก็มี insert a file นะครับมันจะทำหน้าที่เหมือนกับไอ้ตรงหน้าแกลเลอรี่ข้างนอกเห็นไหมการ import import ไฟล์ก็คือไปควานหาไฟล์ไม่ว่าจะเป็นรูปภาพหรืออะไรก็แล้วแต่ที่มันเอาเข้ามาได้จากข้างนอกเครื่อง อย่างที่บอกนะ Google Drive Dropbox blah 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 insert นะจ๊ะก็คือการเอารูปเข้ามาจากที่ไหนในเครื่องของเรา take a photo take แชะแชะ a photo นั่นเอง add text นะครับก็คือการพิมพ์ตัวหนังสือ มาดูที่ใช้งานกันบ่อยๆนะครับ insert a photo แล้วกัน เราเอารูปเข้ามาปุ๊บ เห็นไหม เอารูปเข้ามาแล้ว add text ก็พิมพ์ตัวหนังสือ ตุ๊ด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  มองไม่เห็นเปลี่ยนสีให้ดู จะใช้กันบ่อยๆนะ2ตัวนะ insert a photo กับ add text โอเค insert a photo นะครับก็คือการเอารูปเข้ามา ไม่เอาทิ้งไป ทีนี้ add text นะมีเรื่องคุยกันนิดหนึ่ง กด add text จะให้ดู กด add text ก่อนพิมพ์hello มันสามารถที่จะเปลี่ยนนะครับ ฟอนต์ ดูนะแตะนะครับมีขึ้นมาปุ๊บเปลี่ยนมันจะขึ้นเป็นตัวเมนูด้านตรงนี้นะครับผมฟอนต์อยู่ตรงนี้ครับเปลี่ยนฟอนต์ด้านข้างนี้ เราสามารถนะครับ import นะครับฟอนต์เข้ามาสู่เครื่องได้นะครับผมเอาไว้มีโอกาสเดี๋ยวจะไว้สอนในคราวหน้านะครับ เราเปลี่ยนฟอนต์ก่อน เปลี่ยนฟอนต์ได้ ฟอนต์เขาก็จะมีนะครับถ้าบางฟอนต์เขาก็จะมีตัวหนาตัวบางตัวเอียงอะไรก็ว่าไปนะครับสำหรับบางฟอนต์นะช่องกลางนะครับไซส์นี่ นะครับระยะห่างนะครับ ระยะห่างตัวหนังสือระยะห่างบรรทัดสมมติว่าhello hello ก่อน hello world hello world ปึ๊บไปก่อนระยะห่าง บรรทัด baseline ขยับทั้งคู่เลยขึ้นลงขึ้นลง opacity ก็คือความจางนะครับ ของตัวหนังสือ นะครับฝั่งนี้การจัด ตอนนี้นะครับจัดให้เป็น center อันแรกจัดให้เป็นทางฝั่งซ้าย center ฝั่งขวาหรือ ถ่างมาทั้งหมด ส่วนมากก็จัดเป็น center ไป บรรทัดที่2นะครับผมก็คือ underline ขีดเส้นใต้เอาไหมหรือ ถ้าใครนะครับอยากจะได้ให้ตัวหนังสือมันมีขอบ ก็ทำแบบนี้ แต่ว่าปัญหาของมันคือเห็นไหมมีขอบตัวหนังสือแล้วแต่มันไม่สามารถจะไปเซตอะไรได้เลยนะครับส่วนมากมันจะเป็นขอบที่เข้ามา ขอบที่มันกินเข้ามาข้างใน ถ้าแนะนำนะครับใครอยากจะแบบว่า ดีไซน์ตัวหนังสือนู่นนี่นั่นนะครับ Procreate ไม่เหมาะ อย่างที่ผมบอกไปแล้วนะครับเขาไม่ใช่โปรแกรมไว้ทำกราฟิกครับเป็นโปรแกรมวาดภาพไอ้ตัว Add Text เนี้ยมันเพิ่งมาในเวอร์ชันหลังๆเองนะครับตอนแรกไม่มีเลยนะ Procreate ไม่มีเลยแต่คนก็แบบว่าขอพิมพ์เทคหน่อยเถอะสักนิดสักหน่อยก็ยังดีเขาก็เลยใส่เข้ามาให้นะครับผม ตัวนี้นะครับก็คือตัวแบบพิมพ์ใหญ่ทั้งหมดไหมอะไรอย่างนี้นะครับ พอเราโอเคปุ๊บนะครับเดี๋ยวผมไปตัวทึบไปก่อนเราก็กดคำว่า done นี่ทีนี้เราสามารถจะเปลี่ยนสีตัวหนังสือได้นะครับ ก็ไปที่ตัว color เลยเราเปลี่ยน เฉพาะตัวได้ข้อไป นี่ นะอันนี้คือ add text นะครับก็เอาไปลองเล่นดูถ้าใครต้องการที่จะ move นะครับทำไงกดไปที่ตัวนี้ครับ เขาเรียกว่าตัว transform นะครับ แล้วก็ขยับไปอยู่ตรงนี้ เล็กๆอะไรก็ว่าไป ใครอยากใส่ลูกเล่นใส่เอฟเฟกต์อะไรก็ไปลองฝึกกันดูนะครับผม นะทีนี้ต่อมานะก็คือ cut copy copy canvas นะเดี๋ยวเรามาลองดูกัน cut cut คือการตัด แล้วค่อยวาง ไม่เหมือนกับ copy นะครับ copy นะครับผมกด copy แล้วนะวางมันคือเหมือน duplicate ครับเป็นการเพิ่ม นี่ นะจ๊ะ copy canvas เรามาลองดูกัน copy canvas paste มันจะ copy ทั้งหมดเลยที่มันอยู่ที่ canvas เนี่ยที่เราเห็นเนี่ยไม่ว่าจะอยู่ layer อะไรก็แล้วแต่ถ้าแสดงผลเป็นแบบไหนปุ๊บมันจะ copy ให้เราเลย นะฮะ โอเคนะ หมดแล้วในหมวด add นะครับผมไปลองเล่นกันดูนะครับ